สารคดีเทิดพระเกียรติ ชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน หน่วย SASR Special Air Service Regiment เมื่อปีพุทธศักราช 2519 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกดันทรูน พระองค์ทรงเข้าร่วมการฝึกกับกรมปฏิบัติการพิเศษทางอากาศออสเตรเลีย เป็นเวลาทั้งสิ้น 5 เดือน ซึ่งกรมปฏิบัติการพิเศษทางอากาศ หรือที่เรียกสั้นๆว่าหน่วย SASR นั้น ส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อหน่วย SAS ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกออสเตรเลีย โดยมีฐานที่มั่นอยู่ที่ค่ายแคมเบลในสวอนเบิร์น ชานเมืองของเพิร์ธในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ที่นี่เป็นหน่วยบัญชาการของกรมปฏิบัติการพิเศษทางอากาศของออสเตรเลีย ระหว่างการฝึกในหน่วย SASR พระองค์ทรงได้ศึกษาหลักสูตร ระเบิดทำลาย ยุทธวิธีการรบนอกแบบ หลักสูตรการลาดตระเวนขั้นสูง และหลักสูตรส่งทางอากาศ ในช่วงของการฝึกนั้น พระองค์ทรงมีลักษณะเด่นที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว คือทรงเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสง่างาม และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ดังพระบรมฉายาลักษณ์ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือ SAS ภาพประวัติศาสตร์ กรมปฏิบัติการพิเศษทางอากาศ ออสเตรเลีย คริสตศักราช 1957 ถึง 1997 ฉบับแก้ไขโดยเมเจอร์มาโลน เช่นภาพระหว่างที่ทรงฟังการบรรยายสรุปหลักสูตรที่ทรงศึกษา และภาพในการตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ ของพันเอกเซอร์ชาลส์คอร์ดที่ค่ายแคมเบล และหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาแล้ว ทรงได้รับปีกร่มที่เป็นเครื่องหมายแสดงว่าทรงผ่านการฝึกหลักสูตรจากหน่วย SASR ณ ฐานทัพอากาศวิลเลียมทาวน์ นับว่าเป็นอีกหนึ่งพระปรีชาสามารถที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นพระมหากษัตริย์ยอดนักรบของผืนแผ่นดินไทย